ก็กระโจม
ตอนเช้าเหรอ
ตอนเช้าเนี่ยตอนนี้นะครับ
จนวันอังคาร
โอ้
งานคนเยอะเนี่ย
เออน่าไปเที่ยวเว้ย
มันแล้วแต่จังหวะ
วัดเจ้าคง
สะกะโจงโอ้บ้านเมียช่าง
วัดเจ้าคงทอง
นั่นก็เท่ากันพี่ ใช้อย่างเนื้อตะกั่วนี้สามองค์ร้อย ผมไม่ผมแพ้สารตะกั่วขายถูก
เดี๋ยวตั้งแต่พวกนะ
แพ้สารตะกั่ว
อย่างนี้เท่าอย่างนี้เท่าไหร่
แล้วเปิดไปพันเดียวพี่
อ๋อเนี่ยนะ
ครับ พระที่บ้านครับพระอ่างทอง
แล้วว่าเมียน้อยทำไมบอกมาแล้วผมว่าเมียน้อย
โอ้นั่นมีน้อยท่านแล้วบัน
เพราะว่าท่านหลายบ้าน
บ้านน้อยไง
จะมีน้อยเข้า
อืมอย่าซัดมาผมนี่
จะโบยมันเลย
อย่าโวย
เขามีเรื่องมาโบยไงเขา
นี่ไงลงมาโบยนี่
โอ้ย
จะโบยมันเลย
เขาเขาเขาโบยไปให้คนอื่น
รับไปก่อนรับไปก่อนนะเพื่อน
นี่สวยดีนะ
สวยพี่
อยู่
ขายขายขายความสวยได้อย่างเดียว
ใช่
อยากอยาก
อยากย้ายอยากย้าย
ย้าย
อยากอยากไม่มีตังค์จ่าย
สี่สิบเนาะ
เอาได้ได้ครับผมเดี๋ยวเปิดเปิดไป
เปิดซะก่อน
เปิดไปครับท่านเอาหยิบถุงให้ผมหน่อย
อ้าวโอ้โหผมเพิ่งเอาสองไอ้ถุงไอ้นั่นมาซะ
นี่ถุงนี่
อ๋อ
นี่ไงซองอยู่นี่
โอ้
อยู่นี่
ถุงนี้ไม่ได้
ขอบคุณครับพี่
ผมจับ
ครับ
เอเนออกแบบยี่สิบบาท
ครับผม
ใส่ใส่ต้องใส่สิบองค์
ถุงไม่เอาสิ
ถุงใหญ่
แต่นี่เลย
โอ้โหป้าเดียทุ่งคาดตูดคาดแล้วกลับไปเฮ้ยพระไม่มีไม่โกรธเลยจบได้
ไม่แพงไม่แพง
นี่ไงโอ้มาอียิปต์
ใจกันใจกัน
กัน
ในการมาพี่
อียิปต์โบราณ
อย่างนี้โบราณ
เนี่ย เราเท
รับกับมือหลวงพ่อเลยนะ
แล้วก็มือห่วง
รับกับมือหลวงพ่อเลยนะครับ
เฮ้ยตรงนี้ต้องบอกว่ารับกับมือฟาโรห์เลยเนี่ย
รับกับมือฟาโรห์เลย
ฮัลโหลอียิปต์โบราณ
พันว่าไป
นับไปนับมาไง
ต้องพันว่าไปเลยไงที่เก่าที่นี่ก็เป็นที่หรอ
บูชา
ไม่ลืมมาแว่นมา เรื่องเงินมือวิธีสามไม่ใช่สามแปด
น่าป่ะเอาเลย
เอาร้อยเดียว
ไม่ได้
แล้วก็ตูแค่มาตรงให้ตูที่เกเห็นว่า
โอ้โหซื้อหมดแล้ว
ไป เอาเหลือมาลูกเปิด
แต่ตอนนี้
ต้องมาแหม
ตอนนี้ น่ารัก เฮ้ยกูส่งอันนี้ให้
เขาก็นั่งห้องผมนี่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวครับเดี๋ยวกับงานนี้
ตังค์ก็ตังค์ห้าพันเนาะ
คนนั้นบอกก็เปิดไปดูให้คุยกันโอ้ยต้องต้องต้องให้ออสเลยซื้อให้เราเราหูรู้น้ำตาจะไหลเลยว่านึกถึงเรา
ทำไมอะ
ก็เก็ตปูมาห้ามุนี
โอ้โห
ไอ้จอร์จก็คุยต้องมาให้พี่แบงค์ดูพี่แบงค์ไอ้ออสเลยตังให้ออสเลยออสเรือผมเห็นมันผมเห็นมันนึกถึงเราน้ำตาจะไหลเลย
เบิร์ด เรามึงดูดิดูดูแล้วมันต้องใช้เบอร์นี่ คือเท่าไหร่อะสองพันปี
สามพันกว่าไอ้พวกอียิปต์โบราณเนี่ยสามพันกว่า
แล้วก็เก็บเก็บเก็บหลานกลับบ้านกลับท้องกลับบ้านกันยิ่งคุยยิ่งไปใหญ่เลยนะ
ตอนนั้นไปช่วยเขาสร้างพีระมิดเขาเขาให้มาเป็นที่ระลึก
มีมีมีอะไรเล็กเท่าไหร่อะ
พันสอง
มีเก้าร้อยครับมันใหญ่
เอาใหญ่เลยเก๋ทับ
พกยากตำรวจจับอันนี้
เจะได้แทงกันมั้ง
นั่นได้
แต่กระเป๋าได้
เออติดใส่กระเป๋าได้
อันนี้อันนี้เหน็บหลังเลยนะ
เจะได้แทงกันมั้ง
เออ
สูงเลย
เล็กไหลช่วยลูกเล็กไหลเอ้ยช่วยพ่อด้วย
อะไรนะ
ยังยังยังไม่พักเวลาบอก
เล็กไหลเอ้ยถ้าพักเงียบก็แต่งตัวเก่าก็ตัวเก่าโอ้ตัวนี้มันมีตากติดกันเดียวไม่ตากกันน้อย
นั่นมาก
ประตูขึ้นมาอีกแล้ว
นี่ต้องมาขายให้หมด
สองร้อยสี่ผมให้อะขอมาสิบบาทเอ้ยยี่สิบสี่สิบบาทติดได้
อะไร
อันนี้พรุ่งนี้นะเราผมจัดให้
โอ้แพงอันนี้ซาตินเป็นโอ้โหใหญ่ใหม่ด้วย
แต่ธรรมดาตรงนี้
โละแล้วโละแล้ว
เล็กไรเอ้ย
เด็กช่วยช่วยผม
พอแย่แล้วลูก
ก็พี่ย้อนมาแล้ว
ยัง
เด็กน้อยไป
เหี้ย อย่างงี้ขายอะไร
ผมเปิดไว้ห้าร้อยเอาลองต่อดิ ขายได้เท่าไหร่ก็ว่ามา
ไม่อยากต่อเลย
ต่อสิ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวแทง
เดี๋ยวโดนเอานะ
<laughs> เดี๋ยวโดน
ต่อก็โดนนะนี่
ต่อโดนพี่
มันขายได้ตอนนี้เต็มที่เลยแบบ ก็ประมาณเอาแบบราคานะมองถ้าดีๆสามครึ่งสี่บาทสวยๆเลยนะแบบแบบมือใหญ่ๆเลยนะพูดถึงอะนะแบบพวกไซโตดีๆเลยนะถ้าเราก็ก็ประมาณสองบาทสองครึ่งอะไรประมาณนี้หรือชนมือต้องมาจะต้องค่ายแล้วมันมันตอนก็อะไรมันเนี่ยว่าตอนแรกมันก็ได้เก๊มั่งอะไรมั่งยัดกันมั่วตัวมันจะมีวัดอ่างทองอีกวัดนะที่เหลืองเงินซึ่งแม่งไม่แล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม อ๋อไม่เคยดู
ไม่แล้วมีโค้งๆอะนะ
อ่า
พอที่มองเห็นปุ๊บแม่งยัดเป็นพุทธบาทเยอะจริงๆเลยวัดอ่างทองจริงจริงพิมพ์เนี้ยพิมพ์เอวเล็กอะแต่มันเนื้อเรื่องๆกันนะแล้วมันจะมีไอ้อย่างนี้เนี่ยมีเนี่ยสุรภาคอย่างเงี้ย
เออ
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่พระพุทธบาทมันจะโค้งๆอะสังเกตเดี๋ยวบางทีมองไม่เห็นนั่นนะวัดอ่างทอง
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ทองรวมนะ
เออแต่ยัดปุ๊บยัดพระพุทธบาทอย่างไอ้เหี้ย
นี่เอาของพ่อกูไปขาย
อืม
อย่างน้อยก็แต่ละวะ
อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนแล้ว
ห้าแสนเลยอะ
เออ
นี่ที่ไหนเนี่ย
อุ้ยนู่น
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงรู้ไหม
อ๋อ หน้าบ้าน
เออ
เอาละต้องพออะไร
ว่าอะไรที่มาทอง
หลวงพ่อแดงไง
เออที่มาทอง
หายากนะ
มันไม่ต้องนั่น
ยากมีสร้างอันเดียวด้วย
อืม
เราตั้ง
limited edition
ทำเองเลย
อ่าบอยนะ
นี่มันก็ต้องไปค่ายให้เขาพี่ทางโน้นค่ายได้กันนะ
อืม เนี่ยเหมาะสมกับท่านเลย ขี่แรด
อ๋อ
ขายความแปลก
อุดถึกทน
วัดถ้ำแฝดวัดสำริดวัดถ้ำแฝด
ผมมีให้ยืม
แล้วผมไม่รู้จะเช่าอะไร